เรื่องของการฝึกจิตค่ะ เรื่องของการฝึกจิต เรื่องของกฎแรงดึงดูด เรื่องของการเปลี่ยน mindset นะคะ ของโค้ชจะเป็นช่องเกี่ยวเรื่องของการเงินด้วย แนวความคิดตอนนี้จะปูพื้นเรื่องของแนวความคิดก่อน เพราะว่าในเรื่องของ how to ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เรื่องของการปลดหนี้ how to นู่นนี่นั่น การทำธุรกิจนู่นนี่นั่น วิธีการมีมากมาย แต่ mindset ของเรา ยังไม่เปลี่ยนแปลง mindset ของเรายังเป็นแบบคนทั่วไป ไม่ใช่แบบคนร่ำรวยค่ะ ไม่ใช่คนร่ำรวย เราก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เราจะไม่สามารถผังการเงินของเราก็ยังไม่เปลี่ยนค่ะ ถ้าเราปลดหนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเป็นหนี้อีกเชื่อไหม ถ้าเราไม่เปลี่ยนผังทางการเงินของตัวเราค่ะ เพราะฉะนั้นโค้ชจะมาฝึกในเรื่องของการฝึกจิตใต้สำนึกด้วย การฝึกจิตใต้สำนึกที่ดีที่สุดก็คือในเรื่องของถ้าเราเป็นพระพุทธศาสนานะ ก็คือการสวดมนต์ค่ะ การสวดมนต์และนั่งสมาธิ ถ้าเป็นศาสนาอื่น นั่งสมาธิเป็นสากลนะ จริงๆแล้วอ่ะเป็นสากล เราสามารถนั่งสมาธิได้ แต่เราไม่ต้องสวดมนต์ก็ได้ อาจจะเป็นไปอย่างอื่นอย่างศาสนาคริสต์อาจจะเรื่องของการภาวนา การภาวนาก็คือการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง ศาสนาอิสลาม การละหมาดก็คือการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งค่ะ การละหมาดของเขาคือการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับข้างในแล้วด้วยค่ะ เรื่องของจิตวิญญาณของเรา เรื่องของโลกภายในของเรา โลกภายในจะเปลี่ยนโลกภายนอกค่ะ เมื่อก่อนเชื่อไหมโค้ชเรียนสายวิทย์ โค้ชไม่เชื่อเลย ทั้งที่ไปเรียน NLP มาแล้วอะ อันนี้เคยเล่าให้ฟังแล้ว ไม่เชื่อ แต่พอเราเหมือนแบบมันชนฝาแล้วอะ มันหาทางออกไม่เจอจริงๆอะ ก็เลยเอาวะ ลองดู มันก็ไม่ได้เสียหาย ลองเปลี่ยนความคิดค่ะ พอแค่เปลี่ยนความคิดและเริ่มทำตามค่ะ โค้ชก็เลยมาได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ก็เลยมาเริ่มรับรู้ละ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องทำให้จิตของเรานิ่งจริงๆ จิตนิ่งและเราจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้ จิตนิ่งคืออะไร การที่เราอยู่ในช่วงสมาธิอะค่ะ เราจะจิตนิ่งมากๆ สมองมันจะผนวกกันหมดเลยนะ สมองของเรา ความคิดของเรา โค้ชชอบบอกว่าสมองเงินล้าน ความคิดของเราเนี่ยเป็นตัวกำหนดอารมณ์ค่ะ อารมณ์ก็คือจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกจะรับรู้จากอารมณ์ จริงค่ะ ถอดรหัสเงินล้านของเขาบอกว่า ถ้าเรายังเข้าใจผิดเรื่องการเงิน เราก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาทางการเงินได้ถูกต้องค่ะ เพราะเราต้องเปลี่ยนตั้งแต่ราก รากก็คืออะไร ความคิดของเรานี่แหละ เราต้องเปลี่ยนตั้งแต่ราก บางคนทำไมทำธุรกิจกำลังดีกำลังดีเลย แล้วล้มเหลว ทำไมบางคนบอกว่าโอ้ฉันปลดหนี้ปลดหนี้ปลดหนี้เสร็จปุ๊บก็กลับมาเป็นหนี้อีก เพราะเรายังไม่ได้เปลี่ยนรากค่ะ เรายังไม่ได้เปลี่ยนโปรแกรม เหมือนเราเป็น คอมพิวเตอร์ ร่างกายของเราเป็นภายนอกนะ ภายนอกของเราเนี่ย เป็นฮาร์ดแวร์ เป็นฮาร์ดแวร์ ส่วนภายในของเราเป็นซอฟต์แวร์ เป็นซอฟต์แวร์ก็คือเรื่องของโปรแกรมเรื่องอะไรของอะไรพวกนี้ โลกภายในมองไม่เห็น แต่โลกภายนอกของเรามองเห็น เหมือนต้นไม้ค่ะ ถ้าในหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านจะเปรียบเทียบต้นไม้ ต้นไม้ที่เราเห็นผลน่ะ ผลของเรา จะดีไม่ดี ไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่รากค่ะ ที่ราก ที่ดิน สิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่ในความคิด และข้างในของเราคือจิต ใต้สำนึกของเราค่ะ จิตใต้สำนึกคืออะไร จิตสำนึกคืออะไร จิตสำนึกก็คือตอนนี้ที่เรารับรู้อยู่คือจิตสำนึก จิตใต้สำนึกคือ การที่เรายังหายใจ การที่เรา ข้างในของเราจิตใต้สำนึก ถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนช่วงที่เรา เกิดเหตุการณ์วิกฤตอะไรก็ตาม แล้ว เราสามารถทำเหมือนกับเหมือนยักษ์อะ ยักษ์ในตัวเองอะมันออกมา นี่คือจิตใต้สำนึก ช่วงที่ไฟไหม้ทำไมคนสามารถที่จะยกโอ่ง ยกทีวี ยกตู้เย็น ยกตู้เซฟได้ เพราะว่า จิตใต้สำนึกอ่ะเขาไม่ได้รับรู้แต่จิตสำนึกอ่ะถ้าสมมติว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย สมมติว่าถ้าเราย้ายบ้าน กำลังทำบ้าน เราไม่สามารถยกได้เพราะเราคิดว่าจิตสำนึกจะบอกว่ามันหนักฉันไม่สามารถที่จะยกมันได้ โปรแกรมจิตด้านการเงินใหม่เราจะค่อยๆเปลี่ยนด้านการเงินถูกต้องค่ะ เพราะโค้ชทำมาแล้ว เราเปลี่ยนจริง โค้ชเคยติดลบ เคยเป็นหนี้บัตรเครดิตมาก่อน เคยมีปัญหาครอบครัว เคยเรื่องของการ คือ ตอนนี้โสดนะจ๊ะ ตอนนี้โสด เลิกกับแฟนมา2ปีละ 2ปีละ เนี่ยครบ2ปี เพิ่งครบ2ปี เมื่อก่อนอะเราไม่เข้าใจ แล้วเราก็พอเริ่มมาฝึกอะค่ะ เหมือนอย่างที่บอกอะเมื่อก่อนไม่เข้าใจ ไปเรียนนะ แต่เราไม่เชื่อ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเมื่อก่อนเหรอไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เพราะว่าเป็นเด็กสายวิทย์ไงเป็นเด็กสายวิทย์ก็จะเป็นคนที่ตรรกะเยอะเป็นคนที่คิดเยอะจะจริงเหรอ พอไปเรียนโค้ชตอนนั้นโค้ชอาจารย์บัญชัยตอนนั้นไปเรียนกับอาจารย์บัญชัยอาจารย์บัญชัยก็ให้ทำแบบเหมือนกับ เขาจะมีกิจกรรมให้ทำในเรื่องของ NLP เนาะแล้วก็ ใช่เหรอวะแล้วก็ตอนวันนั้นน่ะเขาให้ดึงดูดวันนั้นวันหวยออกวันหวยออกแต่ว่าโค้ชไม่ได้เล่นหวยอยู่แล้ว ได้ไปสั่งจิตต่อเลย หาเงินเก่งมากแต่ไม่เคยเก็บได้เลยที่ผ่านมาใช่ไหมคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยน เรายังไม่ได้เปลี่ยนผังการเงินจ้ะเรายังไม่ได้เปลี่ยนผังการเงินของเราแล้วก็เรายังลองฝึกซิกจาเดี๋ยวเราฝึกซิกจาซิกจาก็คือเรื่องของ6กระปุก6กระปุกก็คือให้เราเก็บไว้เลยอันนี้คือของ T Half Acre นะคะในหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านเนี่ยเขาให้ฝึกเรา6กระปุก แล้วเราจะเริ่มมีวินัยในเรื่องของการเก็บเงินค่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้เคยมีพื้นฐานเรื่องของการเก็บเงินมาก่อนส่วนใหญ่แล้วเราก็เข้าใจว่าอ้าวก็ฉันก็ต้องใช้ไปก่อน แต่พอโค้ชมาเรียนเรื่องของการเงินเนาะ มาเรียนเรื่องของการเงินด้วยแล้วก็ศึกษาเรื่องของการเงินแล้วก็มาเรียนเรื่อง NLP เราจะต้องเปลี่ยนข้างในเราด้วยค่ะเพราะบางทีนะเราก็รู้นะว่าฉันจะต้องเก็บเงิน6ก้อนนะจะต้อง เก็บก่อนแล้วค่อยเก็บก่อนลงทุนก่อนแล้วค่อยใช้จ่าย แต่บางทีผังมันไม่เปลี่ยนอ่ะมันก็เหมือนเดิมค่ะ มันก็เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย คืออะไร หาเงินเก่งก็ใช้เก่งนี่เป็นเหมือนกัน เป็นคนที่หาเงินเก่งใช้เก่ง แล้วก็ไม่มีเงินเก็บมาก่อนแล้วก็ทำธุรกิจก็เป็นหนี้ค่ะ ก็เป็นหนี้เนื่องจากว่า เราใช้เงินเก่งแล้วเราคิดว่าหาเงินเก่งไง แล้วเราก็ไปทำธุรกิจเสร็จปั๊บเราก็เข้าใจว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็หาเงินได้ ซื้อมาก่อนซื้อมาก่อนเมื่อก่อนทำเครือข่ายเนาะเมื่อก่อนโค้ชทำเครือข่ายปิดยอดก่อนปิดยอดก่อนแล้วเดี๋ยวขายออกเอง ก็เลยทำให้เป็นหนี้บัตรเครดิตค่ะ เป็นหนี้บัตรเครดิตด้วยแล้วก็แต่ก่อนเป็นคนอะไรที่แบบใจใหญ่ใจใหญ่จริงคิดแบบนี้เลยเป็นคนใจใหญ่ แบบโอ้ยเป็นคนชอบเปย์ใส่เปย์ใส่เปย์ใส่เปย์แท้ทรูเลยอะโค้ชอะ เป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ใส่เปย์เลยอะ ชอบเลี้ยงอ่ะเพื่อนอ่ะฉันเลี้ยงหรือฉันได้เงินเดือนเยอะฉันเลี้ยงฉันเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งเราไม่มีเงินเก็บแล้วเราก็ใช้ก่อนใจใหญ่ใจใหญ่เหมือนกันเป๊ะมินบอกใจใหญ่เหมือนกันเป๊ะเนาะ ใจใหญ่หน้าใหญ่ แล้วก็เลยเป็นหนี้จ้ะ เป็นหนี้บัตรเครดิตจ้ะทำธุรกิจซื้อมาก่อนจ้ะซื้อของมาก่อนหรือสมมติว่าถ้าเราทำออนไลน์ใช่ไหมเมื่อก่อนก็อ้าว ซื้อก่อนเลยจ้าซื้อของเดี๋ยวฉันขายได้เดี๋ยวฉันทำได้แล้วก็แป๊กค่ะเพราะว่าอะไรคะเราไม่ศึกษามาก่อน มันก็เป็นประสบการณ์ของเราเนาะมันก็เป็นประสบการณ์เพราะว่าอย่างโค้ชเองอะทำออนไลน์มาเกือบ10 ปีละก็ทั้งล้มลุกคลุกคลานมาล้มลุกคลุกคลานมาแต่อยู่ในโลกของสีฟ้าสีเอ TikTok เนี่ยเพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน เหมือนกันอีกแล้ว <laughs> เหมือนกันอีกแล้ว <laughs> เหมือนกันอีกแล้วใช่ไหม ก็จะประมาณเนี้ยก็จะแบบแล้วก็มาเปลี่ยนค่ะมาเปลี่ยนเริ่มเก็บเงินได้ใช่ไหมว่าพอเลิกกับสามีเลิกกับแฟน โชคดีไม่มีลูกก็เลยกลับมาเป็นสาวโสด ตัวคนเดียวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ติดลบเลยนะพอติดลบปุ๊บ ก็กลับมาเพื่อนกัลยาณมิตรดีแล้วตอนนั้นละก็เริ่มศึกษาจริงๆอะศึกษามาหลายปีแล้วศึกษามาตอนช่วงที่ยังอยู่กับแฟนเนาะแล้วแฟนเป็นคนขัด แฟนเป็นคนขัดด้วยแล้วก็เรายังไม่เชื่อเต็มร้อยด้วยจนกระทั่งเอาวะ เราต้องแบบมันหัวมันเหมือนกับมันชนฝาแล้วอะ ลอง ดูอีกสักตั้งหนึ่ง แต่มิ้นมีลูกติดอ๋อไม่เป็นไรก็ได้มีเพื่อน ได้มีเพื่อนไม่เป็นไรหรอกแต่ของโค้ชก็คือกลับมาอยู่กับแม่กลับมาอยู่กับแม่กับน้อง เลยเป็นสาวโสด สวยและรวยมากอีกครั้งหนึ่งจ้านั่น <laughs> โอเคต่อก็ พอเรานี่เราประวัติให้ฟังเนาะ พอหลังจากนั้นน่ะก็เริ่มฝึกอย่างจริงจังเรื่องของจิตใต้สำนึก แล้วก็เริ่มไปเรียนกับโค้ชอย่างจริงจัง คือเราเรียนมาเยอะแล้วแหละ NLP อ่ะเราก็เรียนมาเยอะ แล้วเราก็ใช้เราก็เริ่มลองใช้แล้วมันเห็นผลจริงมันเห็นผลคือพอจิตเราโล่งปุ๊บ มีแต่เพื่อนนะคะมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีๆอ่ะเอางานมาให้ เอางานมาให้เอางานดีๆมาให้ เชื่อไหมว่าปีที่แล้วช่วงโควิด มีแต่คนแบบว่าบ่นอะทำไม่ได้จะไปหาลูกค้าแบบไหนจะอะไรยังไง แต่ของโค้ชมีงานทั้งหมด4งาน มีงานทั้งหมด4งานอะ ที่ได้ทำ ตอนนี้ก็มีงานเพิ่มเข้ามาอีก ดีค่ะมีลูกชาย2คนรักมิ้นมากๆเลยลูกนั้นเห็นไหมน่ารัก เราก็ได้มีเพื่อน ทุกอย่างดีหมดค่ะ ครูอ้อยบอกว่า เราจะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราจะนำพาเราไปสู่ที่สิ่งที่ดีเสมอ เมื่อก่อนโค้ชทำเขาเรียกอะไรทำงานเครือข่ายค่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วเบื่อแล้ววงการเครือข่าย เมื่อก่อนทำงานเครือข่ายมาหลายปี แล้วก็มาทำ เมื่อก่อนเลยจบมาเนาะจบมาเนี่ยจบการโรงแรมการท่องเที่ยว สายการโรงแรมการท่องเที่ยวแต่ไม่ได้เคยทำงานการโรงแรมการท่องเที่ยวเลยตอนแรกจะไปเป็นไกด์แต่ก็ไม่ได้ไปสอบไกด์ก็เลยไม่ได้เป็น แล้วก็ มาทำเรื่องของการเงิน ทำประกันสวัสดีค่ะพี่ทองสวัสดีจ้า คิดถึงพี่ทองจบเหมือนกันเลยจบการโรงแรมการท่องเที่ยวที่วิเกษตรม.เกษตรวิทยาเขตศรีราชาค่ะวิทยาเขตศรีราชาเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นบุกเบิกของวิทยาเขตศรีราชา ไปเขตศรีราชาเป็นรุ่นบุกเบิกเลยค่ะ รุ่นหนึ่ง สวัสดีค่ะชอบพี่ทองตรงนี้แหละสวัสดีค่ะโค้ชเอสุดสวยทักทายเอทุกวัน จ้ะ อ่ะแล้วก็พอทำพูดถึงทำงานอะไรเนาะ ก็ทำงานในเรื่องของประกัน เรื่องของประกันมาตลอดแล้วก็ไม่ใช่ตลอด ประมาณ5ปีหลังจากนั้นก็ไปท่องวิทยายุทธ ไปตอนนั้นจบก็อยากจะไปเป็นใครตั๋วเครื่องบินก็ไปฝึกงานตั๋วเครื่องบินกับอาจารย์ที่พัทยาหลังจากนั้นก็มากลับมาอยู่กรุงเทพ ก็มาทำงานแล้วก็ทำธุรกิจที่บ้านค่ะพอทำธุรกิจที่บ้านปุ๊บ ที่บ้านแล้วก็พอ ตอนแต่งงานเนี่ยเราประวัติชีวิตเนี่ยนึกว่าจะไม่ทันเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้เอลงเร็ว เดี๋ยวนี้เอลงเร็วค่ะ มิ้นจบที่ราชภัฏเชียงใหม่อ๋อสาวเหนือนี่ใช่ไหมใช่ไหมคุณมิ้นสาวเหนือ คุณมิ้นสาวเหนือเนาะ ของเอสมุทรปราการค่ะเออยู่สมุทรปราการอยู่สมุทรปราการแล้วก็ไปตอนนั้นอะแฟนไม่ได้เป็นคนเชียงรายนะแต่ว่าเขาอะย้ายไปอยู่ที่เชียงรายก็ไปอยู่ที่เชียงรายประมาณเกือบ3ปี3ปีแล้วก็ พอเลิกกับแฟนก็กลับมาอยู่กับแม่ที่สมุทรปราการ ก็กลับมาอยู่กับแม่ที่สมุทรปราการก็ อยู่ในวงการแต่ว่าเพื่อนในวงการเรื่องของประกันเรื่องของการเงินอะค่อนข้างเยอะมีทั้งโค้ชที่เป็นเรื่องของเทรดหุ้นแล้วก็มีวงการของประกันก็ยังตามไปทำงานอยู่นะจนกระทั่งเพื่อนเนี่ย ตอนช่วงที่เลิกกับแฟนเนาะ กัลยาณมิตรดีมากๆมีคนเอางานมาให้ค่ะแล้วก็คนรู้ว่าเอเก่งออนไลน์เนาะก็จะเอางานมาให้ค่ะทำ marketing บ้างเอจะมีเรื่องของการทำ marketing มี sales page มีทำเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์เพื่อนก็จะให้ยิงโฆษณาให้มีให้ทำการตลาดอะแล้วก็ให้ดูแบรนด์ดูแบรนด์แต่ยังไม่เก่งเท่าโอฟนะยังไม่เก่งเท่าโอฟอ่ะแล้วก็มีอะไรอีก ขายออนไลน์ก็เคยขายมาแล้วขายออนไลน์มาหลายปีแล้วค่ะขายออนไลน์มาหลายปีแล้วก็ช่วงนี้ก็คือเบื่อเอาจริงๆนะคือเหมือนมันเป็นจุดอิ่มตัวของออนไลน์อ่ะของการขายออนไลน์อะค่ะ ของการขายออนไลน์แล้วก็ตอนนี้ก็ยังทำ financial planner อยู่วางแผนทางการเงิน วางแผนทางการเงิน จะงานหลักๆตอนนี้ก็คือตอนนี้มีช่วยธุรกิจที่บ้านค่ะตอนนี้ที่บ้านขายของธงฟ้า เนี่ยที่เลิกดึกๆเนี่ยเพราะว่าที่ร้านเลิก 2 ทุ่มเลิก 2 ทุ่มแล้วก็มีช่วงโควิดอ่ะไม่ได้ไปหาลูกค้าเลยจะมีลูกค้าเรื่องของการวางแผนทางการเงิน วางแผนทางการเงินแล้วก็ดูแลฐานลูกค้าเก่าฐานลูกค้าเก่าที่เราดูแลอยู่เรื่องของการวางแผนภาษีวางแผนการเงินเรื่องของสุขภาพประกันสุขภาพประกันชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเรื่องของออนไลน์อุ้ยมีหลายงาน อย่างที่บอกปีที่แล้วมี4งานเข้ามา มี4งานเข้ามา มีรายได้หลายทางมีรายได้หลายทางดีกว่ารายได้ทางเดียวถูกไหม มีหลายทางดีกว่ารายได้ทางเดียวโอเคก็จะประมาณนี้ค่ะมาพูดถึงเรื่องของการโปรแกรมจิตเนาะเมื่อกี้ก็มี FC ของ A ที่โปรแกรมจิตแล้วได้ผลนะเมื่อกี้น้องตุ๊กตาแล้วก็พี่ทองเนาะพี่ทองอ่ะฝึกจิตเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยพี่ทองอ่ะฝึกจิตแล้วก็ เริ่มได้ ไม่ใช่เริ่มได้ได้มานานแล้วนะพี่ทองเนาะ พี่ทองฝึกโปรแกรมจิตตัวเองค่ะเรื่องของการนั่งสมาธิ โอเคเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเรื่องของการโปรแกรมจิตเนาะ เราก็จะโปรแกรมจิตเอจะฝึกเรื่องของเนี่ยก็จะเป็นให้ของแนวความคิดเรื่องของ how to ก่อน how to ช่องเอจะเป็นช่องของ how to ช่วงแรกๆแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเรื่องของการโปรแกรมจิตมุสลิมค่ะแต่จะนั่งอ๋อโอเคจริงๆมุสลิมอ่ะก็ไม่ต้องสวดมนต์ แล้วจริงๆแล้วมุสลิมสามารถที่จะนั่งฝึกจิตได้ จากการละหมาดเนาะเพราะการละหมาดก็คือการฝึกสมาธิอย่างนึง การฝึกสมาธิอย่างนึงแล้วก็ ไม่แน่ใจนั่งได้ไหมนั่งได้สิเนาะแต่ศาสนาคริสต์เขาจะเป็น เรื่องของการภาวนาเรื่องของการภาวนาเอไม่แน่ใจ ใช่ไหมตอนละหมาดใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนช่วงที่เราละหมาดอ่ะ คือเราฝึกจิตไปในตัว เหมือนตอนที่เอเล่นโยคะเหมือนกันตอนที่เอเล่นโยคะเราจะดูร่างกายของเรา แล้วเราจะฝึกจิตไปในตัวด้วย เราจะฝึกจิต ของเราไปในตัว แล้วพอเราฝึกจิตไปในตัวค่ะช่วงนั้นแหละที่เราจะฝึกจิตใต้สำนึกกันเมื่อวานนะพูดถึงเรื่องของการโปรแกรมจิตเมื่อวานพี่ทองไม่ได้เข้ามาเนาะการโปรแกรมจิตอะค่ะเดี๋ยวเอจะทำ YouTube อยู่เรื่องของการโปรแกรมจิต เมื่อวานพูดถึงโปรแกรมจิตพิชิตเงินล้าน การที่โค้ชโอป้าอะเดี๋ยวเอเล่าให้ฟังเนาะ เมื่อวานเอให้ FC ของเอในช่องอะดูเรื่องของ การทำภาพ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำภาพ พอเราทำภาพอะแล้วทำไมเห็นโอ๊บติดไหมคะติดฝาผนังอะพอเราติดฝาผนังปุ๊บ เราจะเห็นมันทุกวัน นี่คือเรื่องของการ ฝึกจิตใต้สำนึกค่ะ ฝึกจิตใต้สำนึก และให้เราคิดค่ะช่วงที่เราละหมาดหรือช่วงที่เรานั่งสมาธิ ให้เราฝึกจิตใต้สำนึก โดยที่เราคิดค่ะ ว่าเราได้แล้วเราเป็นแล้ว ให้เราโปรแกรมลงไปค่ะ อยากไปคำชะโนดมาไปกับเอไหม ไปด้วยกันไปเจอกัน ให้เราฝึกค่ะให้เราฝึกนะให้เราฝึกโดยการที่เรา list ในสิ่งที่เราต้องการขอตัวเข้านอนได้เลย โอเคค่ะไปฉีดวัคซีนตัวไหนคะฉีดตัวไหนฉีดตัวไหนคุณมิ้นฉีดตัวไหน เอก็ใกล้ลงแล้วล่ะ เอก็ใกล้ลงแล้ว แอสตาโอเคเข็ม2ใช่ไหมคะเข็ม2เนาะโอเคงั้นพักผ่อนค่ะกินน้ำเยอะๆนะคะกินน้ำเยอะๆแอสตากินน้ำเยอะๆแล้วก็ พักผ่อนเยอะๆเนาะโอเคโชคดีค่ะ take care นะคะดูแลตัวเองนะ พี่ทองยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยเหรอทำไมไม่ได้ฉีดวัคซีนเอาเข็มแรกเหรอคะเข็มแรก เดี๋ยวแอสตาเดี๋ยวเข็ม2กับแอสตาก็ห่างกันประมาณเดือนไหม เดือนละ2เดือน เดือนละ2เดือนแอสตาของเอก็ประมาณ2เข็มแล้วแอสตา ฝันดีค่ะ good night นะคะเราเจอกัน สองทุ่มครึ่งค่ะ ได้เลยเดี๋ยวเอก็ใกล้ลงแล้วล่ะเมาส์มอยนี่คือช่วงเมาส์มอยแล้วช่วงเมาส์มอยเนื้อหาสาระจบแล้ว เนื้อหาสาระจบแล้วแต่ก็จะคุยกันในเรื่องของการโปรแกรมจิตเนาะโปรแกรมจิต เมื่อวานพี่ทองโปรแกรมจิตเรื่องของการโปรแกรมจิตเนาะเดี๋ยวพูดคุยพี่ทองก่อน เมื่อวานอ่ะเราคุยกันเรื่องของฝึกจิตใต้สำนึกกันฝึกจิตใต้สำนึกกันค่ะ โปรแกรมจิตพิชิตเงินล้าน อันนี้พี่ทองทำได้อยู่แล้วแหละเรื่องของการฝึกจิตอะค่ะแต่ของเอที่เพิ่มเติมมาก็คือเรื่องของการทำรูปค่ะ พอเราทำรูปขึ้นมาเนี่ย ให้เราแปะไว้เลย แล้วเราพอตื่นขึ้นมาปุ๊บเห็นภาพความฝันของฉันละ แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นจริงค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นจริงขึ้นมาเนาะโอเคประมาณนี้ค่ะพี่ทอง เอาไหมเอาไหมหรือจะให้เอทวนโปรแกรมจิตพิชิตเงินล้านเอาไหมเอาไหม ก็คือว่าให้เราฝึกจิตใต้สำนึกก็คือเรื่องของการขอบคุณปรับอารมณ์ของเราก่อน ปรับอารมณ์ข้อ2คือโปรแกรมจิตตัวเองค่ะข้อ2คือการโปรแกรมจิตตัวเอง ให้เรารู้ความต้องการของเราก่อน รู้ความต้องการว่าเราต้องการอะไรเพราะว่าความต้องการของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ เอาเร็วๆเนาะเอาเร็วๆนะข้อ3คือ list สิ่งที่ตัวเองอยากได้ค่ะ list มาเลย1 2 3 4 5 list ออกมาเลยค่ะ อะไรบ้าง ข้อ4หารูปสิ่งที่เราต้องการ หารูปสิ่งที่เราต้องการค่ะของพี่ทองฝึกแล้วแต่เอไม่แน่ใจว่าเคยฝึก เรื่องของการทำรูปไหมเอารูปมาติดอะเอารูปมาติดฝาผนังเคยไหมคะ เคยไหมเคยไหม นะถ้าสมมติว่าถ้าเราหารูปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินงานสุขภาพเราอยากมีสุขภาพแบบไหนเราอยากมีเงินแบบไหน ไลฟ์สไตล์แบบไหน นอกจากเราฝึกจิตข้างในแล้วแล้วเราบอกความต้องการ จิตใต้สำนึกแล้ว ก็คือเรื่องของการภาวนาการร้องขอข้างใน ถ้าพี่ทองทำนะ มันจะได้เร็วขึ้น เพราะว่าขนาดว่าพี่ทองอะ ภาวนาข้างในของเราจากจิตใต้สำนึกพี่ทองยังได้เลย แต่ถ้าพี่ทองทำรูปนะทำรูปขึ้นมาหารูปรถที่ตัวเองอยากได้ บ้านที่ตัวเองอยากได้ หุ่นสุขภาพที่เราอยากได้ เงินที่เราอยากได้ ไลฟ์สไตล์ที่เราอยากได้ list ออกมาเลยค่ะพอ list เสร็จทำรูปพอทำรูปแปะเลยค่ะ แปะ อันนี้โค้ชวาดก็เคยสอนนะเรื่องการทำรูปอะเรื่องการทำรูปอะโค้ชวาดก็เคยสอนหลังจากนั้นเชื่อไหมว่า เราจะได้เร็วขึ้น เราจะได้เร็วขึ้นค่ะ เราจะได้สิ่งที่เราต้องการเร็วขึ้น จริงๆ จริงๆเมื่อก่อนเอกก็ไม่เชื่อเมื่อก่อนบอก คือเป็นคนที่ขี้เกียจทำ ต้องไปหารูปหาอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปหารูปมาทำอะ แล้วเราก็รู้สึกแบบโอ้ก็ฉันคิดก็พอแล้วไหม เมื่อก่อนนะคิดแบบนี้เลย ฉันคิดก็พอแล้ว แค่แบบฝึกจิตก็พอแล้วไหมทำไมต้องเอาหารูปมาอีก แต่เชื่อมาลองดูอะ ลองทำดูค่ะเร็วขึ้นจริง เพราะอะไรคะพอเราตื่นขึ้นมาปุ๊บอ้าวเห็นความฝันของฉันละอ้าวเห็นแล้วเอาความฝันมันเหมือนมันเป็นตัวกระตุ้นอะ และให้เราคิดว่าเป็นเราเป็นแล้ว หลังจากนั้นให้เราฝึกโปรแกรมจิตของตัวเราเองค่ะ ฝึกโปรแกรมจิตว่าเราอยากได้แบบไหน เราอยากมีหน้าเด้งเด็ก เราอยากมีหุ่น แบบไหน ไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหน ชีวิตเราเป็นแบบไหน ให้เราฝึกค่ะ ให้เราฝึก พูดกับตัวเอง self-talk กับตัวเอง คุยกับตัวเองค่ะ โดยผ่านกระจกก็ได้ ผ่านกระจกมองมาที่กระจกแล้วฝึกค่ะ แล้วฝึกค่ะ แล้วถ้ายิ่งถ้าเราทำรูปด้วยนะมันจะเร็วขึ้นความปรารถนาสิ่งที่เราอยากได้ มันจะเร็วขึ้นค่ะ ลองดูลองดูเนาะโอเคขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ